การปฏิบัติงานขนถ่ายสินค้าหน้าท่า พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้า มีหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติงานหน้าท่า และควบคุมการขนถ่ายสินค้า ซึ่งพนักงานจะต้องสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ในขณะปฏิบัติงาน โกก อาคารที่ใช้ลงสินค้าประเภทเทกอง โดยอาคารจะตั้งอยู่ระหว่างฝั่งและแม่น้ำ โดยสินค้าจะลำเลียงด้วยรถบรรทุกถอยเข้าดัมป์ลงในอาคารลงสินค้า เพื่อให้สินค้าไหลลงสู่ระวางเรือ เรือหนัก เรือลำเลียงหรือเรือโป๊ะที่บรรทุกสินค้ามาในระวางเรือตามชนิดและจำนวนที่ระบุในตั๋วเรือ เรือเบา เรือลำเลียงหรือเรือโป๊ะที่ไม่มีสินค้าในระวาง เป็นเรือที่เตรียมความพร้อมสำหรับลงสินค้าในระวางเรือ สายกวาด พนักงานที่จ้างมาเพื่อเก็บกวาดสินค้าที่หกหล่นบริเวณหน้าท่า และเก็บกวาดสินค้าในระวางเรือ ขณะที่มีสินค้าเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสินค้าในระวางเรือ ตั๋วเรือ เอกสารที่แสดงรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ ชื่อเรือลำเลียง ชื่อสินค้า ชนิดสินค้า ปริมาณสินค้า ชื่อเรือใหญ่ที่รับส่งสินค้า วันเวลาที่เริ่มและสิ้นสุดการขนถ่ายสินค้าใส่เรือโป๊ะ ซึ่งเอกสารนี้จะมีการลงลายมือชื่อของผู้เกี่ยวข้องไว้เป็นหลักฐาน ขั้นตอนการนำเข้าสินค้าหน้าท่า หนึ่ง รับแจ้งงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายและการตลาดตามเอกสารใบรับงานขนถ่ายสินค้า สอง ฝ่ายขนส่งทางน้ำแจ้งวันเวลาเรือลำเลียงเทียบหน้าท่า ตามเอกสารใบวางแผนการขนถ่ายสินค้าทางน้ำ สาม เรือยนต์ลากเรือลำเลียงเทียบท่า โดยมีเรือยนต์อีกหนึ่งลำส่งท้าย สี่ พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้า รับเชือกจากเรือลำเลียง คล้องพุกหน้าท่าให้เรียบร้อย พร้อมตรวจสอบความปลอดภัย ขณะเรือลำเลียงเข้าเทียบหน้าท่า เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่า รับเอกสาร รายงานเหตุการณ์ และบันทึกไว้เป็นหลักฐานจากผู้รับเหมาที่ควบคุมความปลอดภัยสินค้าในเรือ ห้า เจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ตรวจสอบซีลพร้อมลงบันทึกอนุมัติตัดซีล ลงในเอกสารใบอนุมัติตัดซีลเรือ หก เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าแจ้งสลังเรือเปิดผ้าใบ เปิดโค้ง ให้เหมาะสมต่อการปฏิบัติงานในเรื่องของความปลอดภัยและสภาพอากาศ เจ็ด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่ารายงานในกลุ่มไลน์โดยการถ่ายรูป สินค้าในระวางเรือ รถแบ็คโฮ สภาพบูมอาร์ม บุ้งกี๋ เลขมิเตอร์ และระดับน้ำมัน พนักงานควบคุมเครื่องจักรกลหนัก การแต่งกาย และจำนวนผู้ปฏิบัติงาน สายกวาด จำนวน การแต่งกาย จำนวนรถทอยสินค้า รถบรรทุกผ่านหน้าท่า ตรวจสภาพรถบรรทุก พร้อมจัดทำใบตรวจสภาพรถบรรทุก ความพร้อมอื่นๆของงาน เช่น การตั้งกรวย การจอดเครื่องจักร แปด เริ่มตักสินค้าในระวางเรือ โดยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่า ควบคุมการทำงานอย่างใกล้ชิด รายงานผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ โดยสรุปปริมาณการขนถ่ายสินค้าเป็นช่วงเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น และ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ในใบรายงานประจำวันการนำเข้าสินค้า เก้า ควบคุมการตักสินค้าให้มีความสมดุลของลำเรือดังนี้ กรณีเรือสองระวาง ให้เลือกตักสินค้าระหว่างหัวหรือท้ายก่อน เมื่อตักสินค้าไปประมาณครึ่งระวางแล้ว ให้ย้ายไปตักอีกระวาง เมื่อหมดจึงกลับมาตักระวางที่เหลือ กรณีเรือสามระวาง ให้ตักสินค้าระวางหัวและท้ายพร้อมกัน เมื่อแล้วเสร็จจึงตักระวางกลาง สิบ เมื่อสินค้าเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสินค้าทั้งหมด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าให้สายกวาดลงไปในระวางเรือเพื่อเก็บกวาดสินค้าที่เหลือ โดยใช้รถแบ็คโฮที่ถอดบุ้งกี๋ออก ยกกระเช้าสำหรับขึ้นลง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าจะต้องคอยควบคุมการยกย้ายสายกวาดให้ปลอดภัย สิบเอ็ด เมื่อสินค้าเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสินค้าทั้งหมด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าแจ้งให้พนักงานควบคุมเครื่องจักรกลหนัก นำรถดันท้องเรือลงเก็บกวาดสินค้าในระวาง โดยใช้รถแบ็คโฮที่ถอดบุ้งกี๋ออก ยกรถดันท้องเรือลงไปในระวางเรือด้วยสลิง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าจะต้องควบคุมการยึดเกาะ ยกย้ายรถดันท้องเรือให้ปลอดภัย สิบสอง เมื่อตักสินค้าจนแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าจะต้องบันทึกผลลงในใบรายงานการปฏิบัติงานหน้าท่า สิบสาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าเก็บรวบรวมตั๋วเรือจากเซอร์เวย์ สิบสี่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าเรียกเรือยนต์เพื่อลากเรือลำเลียงเรือเบาออกจากหน้าท่าโดยคาดการณ์ก่อนแล้วเสร็จ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สิบห้า พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้าปลดเชือกเรือลำเลียงออกจากพุกหน้าท่าตรวจสอบสภาพความปลอดภัยและความเรียบร้อยหน้าท่าขณะทำการดึงเรือลำเลียงออก สิบหก หากสินค้าในล็อตที่กำลังปฏิบัติงานยังไม่ครบจำนวนตามใบแจ้งงาน ให้นำเรือลำเลียงที่บรรทุกสินค้าเรือหนักมาเทียบท่าเพื่อตักสินค้าตามขั้นตอนที่ สองถึงสิบหก ต่อไป สิบเจ็ด เมื่อจบงานในวันนั้นๆ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าจะต้องรวบรวมตั๋วเรือ จัดทำใบรายงานประจำวัน การนำเข้าสินค้า ใบรายงานการปฏิบัติงานหน้าท่า รายงานการขนถ่ายสินค้า รายงานเหตุการณ์หน้าท่า เพื่อส่งให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป สิบแปด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงานและควบคุมการปฏิบัติงานให้ต่อเนื่อง ทั้งจำนวนรถบรรทุก จำนวนเรือ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง หากพบปัญหา อุปสรรค ต้องแจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องทันที พร้อมทั้งถ่ายรูปการทำงานขั้นตอนที่ สามถึงสิบแปด ส่งเข้าไลน์กลุ่มอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนการส่งออกสินค้าหน้าท่า หนึ่ง รับแจ้งงานจากหน้าที่ฝ่ายขายและการตลาดตามเอกสารใบรับงานขนถ่ายสินค้า สอง ฝ่ายขนส่งทางน้ำแจ้งวันเวลาเรือลำเลียงเทียบหน้าท่า ตามเอกสารใบวางแผนการขนถ่ายสินค้าทางน้ำ สาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าจัดทำแผนการส่งออกสินค้า สี่ พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้าเตรียมความพร้อมของโกกลงสินค้า เครื่องดูดฝุ่น และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในเอกสารใบรายงานการตรวจเช็คโกก ใบตรวจเช็คการดูแลรักษาเครื่องกรองฝุ่น ห้า เรียกเรือยนต์ลากเรือลำเลียงเทียบโกก โดยมีเรือยนต์อีกหนึ่งลำส่งท้าย หก พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้ารับเชือกจากเรือลำเลียง คล้องพุกใต้โกกให้เรียบร้อย เจ็ด เจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ตรวจสอบความพร้อมของเรือลำเลียงก่อนลงสินค้า หากไม่ผ่านต้องล้างทำความสะอาดใหม่หรือเปลี่ยนลำ แปด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าแจ้งสลังเรือเปิดวาล์วท้องเรือ เพื่อตรวจสอบระดับน้ำในท้องเรือ และตรวจสอบความพร้อมก่อนลงสินค้า ลงบันทึกในเอกสารการตรวจสอบความพร้อมเรือลำเลียงก่อนลงสินค้า เปิดวาล์วพื้นท้องเรือเพื่อสำรวจน้ำกงท้องเรือต้องไม่เกิน เจ็ด เซนติเมตร น้ำในคอหัวและคอท้ายต้องมีระดับน้ำไม่เกิน หนึ่ง เมตร เก้า เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่า รายงานกลุ่มไลน์โดยการถ่ายรูป ภายในระวางเรือ ผู้รับเหมาโกยกองสินค้า จำนวน การแต่งกาย จำนวนรถทอยสินค้า รถสายยาว ตรวจสภาพรถบรรทุกพร้อมจัดทำใบตรวจสภาพรถบรรทุก รถมันเส้นไม่ตรวจสภาพรถบรรทุก สิบ ผู้รับเหมาคลุมผ้าใบระวางระหว่างเรือและโกกลงสินค้า ด้วยผ้าใบที่สภาพดี ไม่ขาดชำรุด พร้อมตอกลิ่มไม้ทั่วลำเรือ ป้องกันการฟุ้งกระจายของสินค้า สิบเอ็ด พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้า ตรวจสอบความเรียบร้อย พร้อมเปิดเครื่องดูดฝุ่น สิบสอง เริ่มลงสินค้าในระวางเรือ โดยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่า ควบคุมการทำงานอย่างใกล้ชิด รายงานผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ โดยสรุปปริมาณการขนถ่ายสินค้าเป็นช่วงเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น และ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ในใบรายงานประจำวันการนำเข้าสินค้า สิบสาม ควบคุมการลงสินค้าให้มีความสมดุลของลำเรือ โดยสินค้าประเภทมันเส้น ปูนเม็ด ให้ลงสินค้าไล่จากระวางหัว ระวางกลาง ระวางท้าย ตามลำดับ ส่วนสินค้าประเภทอื่นๆ ให้ลงสินค้าไล่จากระวางกลาง ระวางหัว ระวางท้าย ตามลำดับ โดยรักษาความสมดุลของลำเรือ สิบสี่ เมื่อลงสินค้าในแต่ละวางได้ปริมาณที่เหมาะสมแล้ว เปิดเครื่องดูดฝุ่นต่ออีกประมาณ ห้า นาที หลังจากนั้นเปิดผ้าใบที่คลุมระหว่างโกกและระหว่างเรือขึ้น ให้ผู้รับเหมาโกยกองสินค้าให้ทั่วในระวาง พอที่จะปักโค้งและคลุมผ้าใบเรือได้ สิบห้า เมื่อลงสินค้าในระวางเรือลำเลียงแล้วเสร็จ ให้เซอร์เวย์ตรวจสอบความเรียบร้อยการคลุมผ้าใบเรือและซีลรอบลำเรือ สิบหก เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่านำตั๋วเรือให้สลังเรือประจำเรือลำเลียง สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าลงบันทึกข้อมูลการขนถ่ายสินค้าในใบรายงานการปฏิบัติงานหน้าท่า สิบแปด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการการหน้าท่า เรียกเรือยนต์เพื่อลากเรือลำเลียงออกจากโกก โดยคาดการณ์ก่อนแล้วเสร็จ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สิบเก้า พนักงานควบคุมการขนถ่ายสินค้าปลดเชือกเรือลำเลียงออกจากพุกใต้โกก ตรวจสอบสภาพความปลอดภัยและความเรียบร้อยใต้โกก ขณะทำการดึงเรือลำเลียงออก ยี่สิบ บันทึกข้อมูลการนำเรือเข้าออกโกกลงสินค้า ลงในใบระยะเวลาการนำเรือลำเลียงเข้าออกโกกลงสินค้า ยี่สิบเอ็ด หากสินค้าในล็อตที่กำลังปฏิบัติงานยังไม่ครบจำนวนตามใบแจ้งงาน ให้นำเรือลำเลียงที่พร้อมบรรทุกสินค้ามาใต้โกก เพื่อลงสินค้าตามขั้นตอนที่ ห้าถึงยี่สิบ ต่อไป ยี่สิบสอง เมื่อจบงานในวันนั้นๆ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าต้องจัดทำใบรายงานประจำวันการส่งออกสินค้า ใบรายงานการปฏิบัติงานหน้าท่า รายงานการขนถ่ายสินค้า รายงานเหตุการณ์หน้าท่า เพื่อส่งให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป ยี่สิบสาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหน้าท่าตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงาน และควบคุมการปฏิบัติงานให้ต่อเนื่อง ทั้งจำนวนรถบรรทุก จำนวนเรือ จำนวนน้ำมันเชื้อเพลิง หากพบปัญหาอุปสรรคต้องแจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องทันที พร้อมทั้งถ่ายรูปการทำงานขั้นตอนที่ ห้าถึงยี่สิบสอง ส่งกลุ่มไลน์อย่างสม่ำเสมอ สุขลักษณะส่วนบุคคล เพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับสินค้าและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องที่ต้องเข้าไปภายในโกดังสินค้า ไม่ว่าจะมีโอกาสสัมผัสกับสินค้าโดยตรง ทางอ้อม จะไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนลงสู่สินค้า มีข้อปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การแต่งกายตามระเบียบปฏิบัติของบริษัท เสื้อ สวมเสื้อคอปก โปโล ชุดหมี เสื้อคลุมแขนยาว ตามที่บริษัทกำหนดไว้ กางเกง สวมกางเกงสแล็กขายาว กางเกงยีนขายาว รองเท้า สวมรองเท้าเซฟตี้ รองเท้าหุ้มส้น หมวก สวมหมวกเซฟตี้ก่อนเข้าพื้นที่คลังสินค้า ปากและจมูก สวมผ้าปิดจมูก สอง รักษาความสะอาดของร่างกายและเสื้อผ้าให้อยู่ในระดับที่ดีอยู่เสมอ สาม พนักงานควรล้างมือตามจุดที่กำหนดไว้ ก่อนปฏิบัติงาน หลังออกจากห้องน้ำ หลังจับต้องวัสดุใดที่ปนเปื้อนที่อาจทำให้เกิดการปนเปื้อนสู่สินค้า หลังจากเอามือป้องปากเมื่อไอจาม หลังการหยุดพัก สี่ หากเข้าพื้นที่คลังสินค้า ละเว้นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนลงสู่สินค้า เช่น สูบบุหรี่ การถ่มน้ำลาย การไอจามลงสู่สินค้า ไม่นำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดไปรับประทานในคลังสินค้า ไม่สวมเครื่องประดับนาฬิกา แหวน สร้อยคอ สร้อยข้อมือ หากจำเป็นต้องสวมใส่เครื่องประดับต้องอยู่ในสภาพที่ดีไม่ชำรุด ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดเข้าไปภายในบริเวณพื้นที่เก็บสินค้า ความปลอดภัยในการทำงาน หนึ่ง พนักงานต้องแต่งกายด้วยชุดปฏิบัติงานที่เรียบร้อย ห้ามสวมรองเท้าแตะ สอง ไม่หยอกล้อเล่น กลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงานในขณะปฏิบัติงาน สาม สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่เหมาะสมตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน สี่ พนักงานต้องตรวจสภาพและความพร้อมของเครื่องจักรและอุปกรณ์ก่อนลงมือปฏิบัติงาน ห้า ต้องยึดหลักหกสในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย เสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัย หก เดินบนเส้นทางที่กำหนดทางสีเขียว และห้ามวางสิ่งของบนทางเดินหรือบริเวณที่วางถังดับเพลิง เจ็ด ห้ามปฏิบัติงานหรือเดินเครื่องจักรโดยไม่มีหน้าที่ แปด ห้ามถอดอุปกรณ์ความปลอดภัยออกจากเครื่องจักร เก้า ทุกคนต้องสังเกตและปฏิบัติตามป้ายคำเตือนอย่างเคร่งครัด สิบ ปิดเครื่องจักรและรอให้หยุดสนิทก่อนทำการซ่อมบำรุง สิบเอ็ด เมื่อพบสภาพผิดปกติให้หยุดเครื่องจักร เรียกหัวหน้างานหรือพนักงานซ่อมบำรุงมาทำการแก้ไข สิบสอง ห้ามทำการแก้ไข ใช้ ปรับ ซ่อมแซมเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตัวเองไม่มีหน้าที่หรือไม่ได้รับอนุญาต สิบสาม ห้ามสูบบุหรี่ในเขตโรงงาน ยกเว้นบริเวณที่กำหนด กำหนดป้ายที่พักสูบบุหรี่ สิบสี่ เมื่อได้รับบาดเจ็บหรือมีผลกระทบต่อสุขภาพให้รายงานผู้บังคับบัญชาทันที สิบห้า ห้ามดื่มของมึนเมาหรือใช้ยาเสพติดที่กฎหมายห้ามในสถานที่ปฏิบัติงาน และห้ามเข้ามาในสถานที่ปฏิบัติงานในลักษณะมึนเมาโดยเด็ดขาด สิบหก ห้ามฉีดเครื่องดับเพลิงหรือกดสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินเล่น สิบเจ็ด หัวหน้างาน พนักงานทุกคนสามารถแจ้งให้หยุดพักการทำงานได้โดยทันที ถ้าเห็นว่าเป็นการกระทำหรือมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้